สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องไทยอุดรนี่ก็ได้ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน <coughs> ตำตีนไก่ครับตำขายำที่เขาไปย่ำนะครับ ขาไก่ขายำ กับไปทอดปลาเกลือซุ่มปลาขาวครับ ปลาเกลือปลาขาว กับผักสดอีกแล้วครับมาครับวันนี้จะจอยร่วมกันก่อนจะมาคลิปกาย <coughs> อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะเสียเวลาคลิปใหม่ๆเมื่อกี้เจ็บคอแห้งครับมือนี้ ในข้าวเหนียวมาอีกสองห่อมื้อนี้หนึ่งอีกแล้วครับ <laughs> มื้อนี้มาไว้ลืม นะครับวันนี้จะจอยด้วยกัน <coughs> สุดยอดอาหารแล้วครับตำบักหุ่ง บ่เคยตำกินน้ำเจียวได้ครับไปตำขาไก่เลยครั้งแรกคือกัน <laughs> ใส่ปลาแดกอะไรกันแซ่บดีกันครับ อืม เขาท้ากันครับ ให้กินครั้งแรกเลยนี่เด็ดเถื่อน <laughs> ไม่อยากพาก เปิดพัดลมใส่น้ำนะครับมื้อนี้ร้อนแรง บ่ไหวเหงื่อซับดอก พัดลมจ่อเลยครับอาจจะมีเสียงพัดลมจักหน่อยเด้อครับ อืม อืม น้ำขาไก่ออกครับ <coughs> เต็มถาดเลยเอาไว้ อ้าโถ ขาได้ไหม กึดๆดีครับพี่น้อง อืม ผักกาดตรงนี้หวานหวาน ผักกาดยังบ่รู้จักซื้อกันซื้อกินดูดูครับเนี่ยมันหวานดี อืม ซุ่มมะขามซุ่มนี้ทอดดนบ่เลยนะครับมันสิไหม้ <coughs> บางเกียบเลยครับ มะขามเนี่ยมาแตะบ้านนี่ครับมาแตะดนแล้วล่ะ ใส่ตู้เย็นมาจนลืม ไปพ่อพอดีเหลืออยู่สี่ห้าตัวแล้วมาทอดแซ่บเปื้อครับ อืม ข้าวเหนียวก็เอามาแต่บ้านสอบหนึ่งหุงกินบ่เบิดจักเที่ยบ่มีเวลาครับ ส่วนมากก็ซื้อเอามันง่ายดีครับนอกจากวันหยุดที่ได้ มายามมื้อแลงยามมื้อแลงยามมื้อเช้านี่หุงกินยามวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์ครับ โอ้อย่าลืมเฮ็ดกินเด้อครับนี่ครับเมนูนี้แซ่บบ่ต้องไป กินได้หลายคนนี่ได้ดึงหูออกพู้นเด้อครับเนี่ย อืม โอ้สุดยอดครับเมนูนี้ ตำตีนไก่ขายำ ภาษากลางว่าหยังบุเล็บมือนางยังบ่รู้ <coughs> จั่งใดก็ฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ สุดยอดครับตำเล็บมือนางตำตีนไก่สวัสดีครับ